ครับสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมแนวทางนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ ก็มาดูผลของวันที่ 9 กันนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็ขอฝากนะครับสมาชิก FC ทุกท่านเนาะใครที่รับชมแนวทางนะครับ ก็ ฝากช่วยกัน support ช่องนะครับโดยการดูโฆษณาให้หน่อยนะครับ ว่าแนวทาง หากว่าท่านไม่ได้ดูโฆษณานะผมก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ การทำคลิป นะครับ ซึ่งคลิปของผมยอดคนดูก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็หลักร้อยเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกัน support ช่องหน่อยเนาะนะครับ จะได้ มีแนวทางดูกันนะครับ ผมก็ แต่ว่าไม่มี การดูโฆษณามันก็ ถือว่ามันก็ไปไม่รอดนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ครับก็มาตามมาต่อสำหรับ แนวทางลาวทีวีนะครับ มาดูผลออกกันก่อนเนาะนะครับลาวทีวีผลออก 04036 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะนะครับ ก็มีแค่ตัวประกบเลข 4 นะครับ เลขเด่นวิ่งหลุดหลุดนะครับอันนี้ นะครับเด่นวิ่งหลุดหลุด ครับต่อที่ลาว HD นะครับ ผลออก 775 43ครับก็ถือว่าเลขเด่นมาทั้งคู่เลย มาด้วยกันด้วย 43 34 7 ก็มีนะครับ ผมก็จับไม้เนี่ย 37 แต่ว่ามันไม่เข้า 37 ให้เนาะมันหนีไปเลข 5 ไม่ 3 ไม่ 4 หนีไป 5ครับ แต่ก็ยังเข้าวิ่งรูดนะครับตัวประกบมาด้วยเลขเด่นมาด้วยกัน 3 4 ใครวิ่งใครรูดตัวไหนก็ เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ผลออก 823 24นะครับ 823 24ก็ถือว่า ตัวเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่เน้นก็คือเลข 4 เข้าที่ 42 เนาะ ผมจับไปเลข 1ผมเน้นที่เลข 1 ให้ 1 2 แต่ 4 ผมเอามากันไว้ชุดนี้นะครับแต่ว่าใคร เห็นเนาะนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ 42 ก็ถือว่าแนวทางก็เดินมา2วันแล้วเนาะนะครับเมื่อวานนี้ วันที่8ก็29นะครับวันนี้ก็24นะครับ29เมื่อวานนี้เลขเด่นมาด้วยกันนะครับผมเจาะให้26ครับวันนี้ก็มี24 42แล้วก็มีนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะนะครับใครได้ผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าหลุดแค่ลาวทีวีเนาะลาวทีวีรอบเช้าหลุดเลขเด่นนะครับส่วนตัวประกบก็ไม่ได้หลุดนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับวันที่9เดือน1ครับ2569ลาวทีวี ลาวHD ลาวสตาร์ ก็เหมือนเดิมนะครับแนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แนวทางแต่ละแนวทางนะครับก็ไม่มีใครทราบเพราะว่าผลมันจะมาอะไรนะครับ เพียงแต่การคิดการทำสูตรนะครับว่าสูตรจะเดินหรือเปล่าตัวนั้นเองนะครับ ก็มาดูลาวทีวีนะครับเลขเด่นวันนี้ ผมให้ที่8กับ9ใครชอบ8จับ8ใครชอบ9จับ9เนาะวันนี้ผมเน้นที่เลข9นะครับตัวประกบ7 4 2ก็เจาะไปที่97 94 92นะครับ แต่ว่า4ยังติดอยู่นะครับติดอยู่ก็ระวังไว้ด้วยเนาะนะครับ4ก็ระวังเลข0นะครับตัวแทนกัน เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ผมเน้นในที่92นะครับ92 94ก็ได้นะ2ตัวนี้3ตัวผมจับให้ที่492 492ก็กัน82ไว้นะครับ หรือท่านจับตัวอื่นก็ได้ถ้าไม่ใช่92จะเป็น94ก็กัน84นะครับเอาเลขเด่นอีกตัวมาจับ หรือจะจับทั้งหมด6ชุดก็ได้นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลัก ตัวประกบ3ตัวได้6ชุด หรือท่านจะเล่นวินเอาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวประกบมาด้วยกันผมไม่ได้จับเนาะจะเป็น7 4 7 2หรือ4 2ผมไม่ได้จับยึดเลขเด่น เอาเลขเด่นเป็นหลักก็คือ จับในนี้ได้6ชุดแล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันเป็น7แต่ถ้าวินได้10ชุดนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับ วันนี้เลขเด่น ได้เลข0กับเลข3ผมเน้นในที่เลข0นะครับตัวประกบ7 8 9 7 8 9จะเป็น07 08 09นะครับใครชอบเลข3ก็จับที่เลข3เนาะ แนวทางผมให้ระวังเลข4ไว้ด้วยถ้าได้0กับ3นะครับ ส่วน3ตัว ผมเน้นในผิดตัวเนาะ ไม่เป็นไรนะครับใครจะจับ3ก็ได้เนาะเดี๋ยวผมกันให้ ตามจริงมันเด่นที่เลข3 0 308ตัดเล่นนะครับ ตัวกันก็คือ38ใครชอบ3ก็จับ3ใครชอบ0จับ0นะครับผมก็กันไว้ให้แล้วเนาะ นะครับ ว่าผมไปจับผิดตัวนะครับจับเลข0ถ้าใครเน้น3ก็จับที่3 3 7 3 8 3 9ก็กันไปที่38ต่อครับ ลาวสตาร์ เลขเด่นวันนี้นะครับ ผมให้ที่8กับ5เน้นในที่เลข5นะครับตัวประกบ0 2 3ก็จะเป็น50 52แล้วก็53 3ตัวผมจับที่305กันไว้ที่85นะครับ ขอไปครับกันไว้ที่80 ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ แบบท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีมีโชคกันในวันที่ 9 ผมเขียนวันที่ผิดเนาะ วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 นะครับก็ขอโทษสมาชิกด้วยเนาะใครว่าดูต้นคลิปแล้วก็ดูให้ถึงปลายคลิปหน่อย <laughs> วันที่ 10 นะครับ ครับก็โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ